เรื่องอะไรอะคะ
คือผมเกรงว่าจะไม่มีการเลือกตั้งครั้งหน้านี่ผมเคยพูดไว้นานแล้ว คือรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยมีการเลือกตั้งสองครั้ง
ค่ะ
แล้วก็มีการทำทำรัฐประหารปี สี่สิบเก้า รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ มีการเลือกตั้งสองครั้ง แล้วก็มีการทำรัฐประหารปี ห้าสิบเจ็ด รัฐธรรมนูญปี หกสิบ มีการเลือกตั้งสองครั้ง
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมมาหวั่นใจ เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบสอง เนี่ยออกแบบมาแล้วเนี่ยเขาไม่คิดว่าจะมีพรรคอนาคตใหม่
อืม
แล้วเมื่อยุบพรรคอนาคตใหม่ก็ไม่คิดว่าจะมีพรรคก้าวไกลมีสสมากขนาดนี้
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นอย่างนี้เนี่ย มันเท่ากับว่าไม่มีตัวเลือก
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ย ฝ่ายอนุรักษ์นิยมปีกขวา ใช้พรรคเพื่อไทย ไปยันพรรคก้าวไกล ทำให้ต้อง มีการประนีประนอมตกลงอะไรกันในเรื่องเกี่ยวกับคุณทักษิณน่ะมองอย่างนั้นได้อะนะจริงเท็จประการใดที่ว่าเขามีดีโนดีรัฐผมไม่รู้เรื่องหรอก
ค่ะ
นะ ถ้ามันยังไม่ฟื้นขึ้นมาอย่างนี้ ถ้า แนวคิด ในนามที่คล้ายๆกับอนาคตไก่ก้าวไกล ถ้าเกิดตัวหน้าที่เขามาถึงแม้ยุบพรรคก้าวไกลไปมีคนบางคนไม่สามารถจะลงสมัครรับเลือกตั้งแต่มันยังมีหน้าเดิมๆจำนวนหนึ่งเรียงขึ้นมาอย่างนี้นะ
ค่ะ
คนจำนวนหนึ่งก็ไปเลือกมันสะท้อนสองอย่าง อันที่หนึ่งการฟื้นฟูพรรคเพื่อไทยยังไม่ถึงจุดที่เป็นเป้าหมายของทีมงานที่เป็นคนวางแผนทางยุทธศาสตร์ ให้กับพรรคเพื่อไทยประเด็นที่สองคือผู้คนมีความรู้สึกว่า พรรคการเมืองที่มีอยู่เนี่ย ไม่สามารถตอบโจทย์เขาได้
อืม
ไม่สามารถที่จะให้ความหวังเขาได้
ค่ะ
นะมันจะมีความเสี่ยงในการที่จะมีคนอะไรอีกเรื่องนึงแต่ว่าเขาไม่พึงปรารถนารูปแบบของนักการเมืองและพรรคการเมืองที่เป็นอยู่ในขณะนี้
ค่ะอันนี้สมมุติเฉยๆเนี่ยนะคะว่าทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยแบบถอนรากถอนโคนแล้วไม่มีขึ้นมาอีกเลยเนี่ย
ไม่มันมันมันไม่มีทางอ่ะ
ไม่มีทาง
เออเพราะว่าความคิดวิธีวิธีคิดความคิดผู้คนที่เขาเป็นเอ่อคนที่อยู่ในแนวคิดแบบอนาคตใหม่ก้าวไกลเนี่ย เขามีที่ยืนแล้ว
ค่ะ
เขามีที่ยืนแล้วเขามีเขามามีปฏิบัติการทางการเมืองเขามีประสบการณ์ก็จะมีคนจำนวนหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ยุบพรรคไปเขาก็ยังเป็นสสได้เขาก็ไปรวมตัวกันแล้วประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยใครที่เด้งออกจากพรรคก้าวไกลตอนนั้นหรืออนาคตใหม่ตอนนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งแม้แต่คนเดียว
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นยาที่มันมันก็เป็นสิ่งบอกเหตุว่าเขาอาจจะรวมตัวกันได้หนาแน่นอาจจะมีจำนวนสสลดลงไปจำนวนหนึ่ง พรรคฟื้น
ค่ะ
นะถ้ามีการเลือกตั้งครั้งใหม่เขาก็ต้องคิดวิธีการที่จะนำเสนอในการที่จะเอาชนะในการเลือกตั้งแล้วก็เขตที่เขาก้ำกึ่งมันมีเยอะนะไม่ใช่เยอะ
อืม
ไอ้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ทำให้มันเกิดทางตัน พรรคเพื่อไทยจะทำอะไรก็ทำเถอะ จะทำแค่ไหนยังไงก็ตามทีเถอะ แต่อย่าไปถึงขั้นที่มันเกิดทางตันแล้วยุบสภาเพราะเกิดทางตันและยุบสภาในกรณีพรรครักไทยรักไทย เออไทยรักไทยใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อปีเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็จบลงด้วยการรัฐประหาร
อืม
คุณ เมื่อต้นปีเมื่อเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็พรรคเพื่อไทยก็เอาตัวเองเข้าไปคือทั้งเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานคือถูกต้อนให้ไปอยู่ในทางตันจากปัจจัยภายนอกทั้งนอกสภาในสภาทั้งการเคลื่อนไหวทางการเมืองบนถนนเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องก็ยุบสภาเสร็จแล้วก็ไม่ได้เลือกตั้ง
ค่ะ
สองครั้งก็จบด้วยการรัฐประหารครั้งนี้ก็ต้องสรุปบทเรียนจากครั้งที่แล้วทั้งสองครั้งที่ผ่านมาว่าอย่าไปทำให้ตัวเองตกอยู่ในภาวะทางตันแล้วก็ล่าช้าในการจะยุบสภา ผมจะบอกก็คือว่า ไอ้อันเนี้ย มันเป็นความไม่ลงตัวจริงๆผมเนี่ยหวั่นใจ